เด้อญาติโยมทุกคนทุกท่าน ทักทายเสาร์วันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนก็ยัง ตกเรื่อยๆดี ปีนี้ดี บางเทื่อก็บ่เคยพบ เคยเห็น ฝนตกตลอด ตกคู่มือ สิ่งที่บ่คาดคิด บ่คาดฝันนั่นล่ะเกิดขึ้นได้ นี่มันเป็น สิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้แหละหลักธรรม เนาะ เพราะว่ามันทุกอย่างเนี่ย นั่นบ่เที่ยงนั่นแหละมันบ่แน่นอนอันนั้นแหละคือความแน่นอนก็คือความบ่แน่นั่นแหละ ความไม่แน่แหละคือความแน่ มันอาจสิเป็น ตามที่เราคิดหรือบ่เป็นตามเราคิดก็ได้ เหตุการณ์ดีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้น นั่นแหละคือธรรมะ คือความแน่ คือความบ่เที่ยงก็คือความแน่นอน มันเป็นไปเหตุตามเหตุปัจจัยเขา เนี่ยผู้มีธรรม ผู้มีความเข้าใจ ก็หมายถึงว่ามีความเข้าใจในธรรมชาตินั่นแหละนั่นแหละก็อยู่เป็นสุข บ่ได้ดิ้นรน ฝนตกดีก็บ่ได้โทษฟ้าโทษฝนโทษเทวดา เป็นเหตุปัจจัยเขา น้ำท่วม ฝนแล้ง บางปีก็บ่มีฝน แล้งเห็นบ่เข้าก็บ่ได้ ปีปีก็ท่วม นี่แหละโลก มันบ่มีอย่างที่ว่าสิอยู่ แบบดีตลอดไป ทั้งดีทั้งบ่ดี นั่นแหละจังว่าถ้าหูจักธรรมหูจักธรรมชาติหูจักรักษาใจเจ้าของได้ก็อยู่เป็นสุขได้ มันบ่มีอย่าง เฮ็ดให้เรามีความสุขได้อีหลีดอกในโลก การสัมผัสการอาศัย ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงหาความสุขมันเป็นความเห็นผิด มันบ่เข้าใจ กฎของธรรมชาติเขาที่มีการเปลี่ยนแปลงไป บ่มีหลักใจ บ่มีที่พึ่งที่ถูกต้องนั่นล่ะ มันก็เลยบ่รู้จัก ธรรมชาติ บ่รู้จักการเปลี่ยนแปลงไป นั่นสำคัญคือปัญญาความรู้ ที่ช่วยให้เรามีมุมมอง ในโลกอย่างเข้าใจแล้วก็บ่เป็นทุกข์ เรื่องธรรมะมันก็เรื่องการเข้าใจธรรมชาติมันก็อยู่กับธรรมชาติด้วยที่ใจเราบ่ดิ้นรนนี่แหละ เกิดมา กินแบบบ่แซ่บอยู่แบบลำบากมันก็เข้าใจได้ถ้ามีธรรม อยู่เป็นสุขได้คือกัน รู้จักรักษาใจเจ้าของ นี่แหละ ถึงว่าปัญญาเฮ็ดให้พ้นทุกข์ได้บ่ว่าคนนั้นสิจนหรือรวย ชนชั้นวรรณะใดก็บ่ทุกข์ได้ แต่เพียงแต่ว่าร่างกายความเป็นอยู่ในโลกอาจสิต่างกัน แต่ว่าใจมันบ่ทุกข์นะ นี่ นี่แหละจังว่าเฮามาเรียนรู้ธรรมะนี่นี่เฮ็ดให้ ใจเฮานี่ประเสริฐสุดเพิ่นเอิ้นว่านั่นล่ะ มาเป็นพระหั่นล่ะ ฝึกใจให้เป็นพระเป็นผู้ประเสริฐ เหมือนว่าพระหมายถึงว่ามาบวชใส่ผ้าเหลืองเป็นพระ มันมีเหมือน คำว่าพระก็คือใจที่มันบริสุทธิ์ด้วยกิเลสตัณหา มันคือละกิเลสนั่นแหละ คำว่าพระนี่คือผู้ที่ฝึกฝนละกิเลส ว่าใส่เสื้อเหลืองผ้าเหลือง แต่บ่ละกิเลสมันก็แค่สมมุติ ว่าเจ้าของใส่ผ้าเหลืองซื่อๆสมมุติเป็นสงฆ์ เป็นพระซื่อๆดอก แต่พระแท้จริงคือใจที่มันมี ที่มันละกิเลสได้ฮะเป็นพระพระแท้คืออย่างพระโสดาบันพูดแล้วเป็นต้นไป พระแท้พระที่ละกิเลสได้ ยังพระปลอมอยู่อันนี้ เอาผ้าเหลืองมาคลุมเป็นปลอมกันอยู่ ยังมีกิเลสอยู่ คนกราบคนไหว้กัน เนี่ยเขาก็ศรัทธาล่ะยี่เฮ็ดเจ้าละกิเลสผ้าเหลืองเนี่ย เดี๋ยวว่ามาใส่ผ้าเหลืองใส่ผ้าขาวแบบ ยังสูนยังโมโหยังโกรธ ไม่ได้ละกิเลส บ่แม่นแนวทางพระพุทธศาสนาบ่แม่นแนวทางพุทธเจ้า บ่อาศัยผ้าเหลืองบ่อาศัยผ้าขาวเพื่อละกิเลส มันก็เป็นพระบ่ได้ นี่เป็น สิ่งที่เราต้องมาพิจารณาเบิ่งอะไรเห็นบ่จุดประสงค์เด้ แล้วก็การฝึกเป็นพระกับการเฮ็ดให้เจ้าของได้พบกับความสุขล่ะ มันละกิเลสได้มันก็เบาสบายละมันบ่มีกิเลสในใจ นั่นล่ะฝึกเอาเรียนรู้เอา ให้มันเห็นกิเลสเห็นความทุกข์ในใจเจ้าของ เพราะเราได้มารับสื่อให้เกิดการพิจารณาในธรรม มารับสื่อเพื่อให้เกิดปัญญานะเออหนทางนี้มันเป็นไปเพื่อหนทางพ้นทุกข์ สื่อธรรมะกระตุ้นให้เราได้มีสติมีปัญญา เห็นความคิดเจ้าของที่มันหลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสมันหลงอยู่ในกาม แหวงยื้อแย่งแข่งขันกัน เอาบทเรียนในชีวิตที่ผ่านมามาสอนใจเจ้าของแหละ ทุกข์กับผู้ใด กับผัวกับลูก กับสิ่งของนั้นเห็นบ่ กับหมากับแมวที่ตายไปให้น้ำเห็นบ่ กับต้นไม้ เห็นบ่ต้นไม้ต้นมะม่วงอยู่หน้าเฮือน การไฟฟ้ามาตัดรถสูนเสื้อเขากำลังเป็นมา มาตัดต้นไม้ขู่เห็นยังอันนี้ <laughs> ทุกข์คือกันได้กับต้นไม้มันยึดนะนะ เออทุกข์กับหมาหมาตายก็ให้น้ำ เนี่ยต้องพัดภาค มันบ่มีอย่างนะ ที่เฮายึดมั่นถือมั่นใดแต่เพราะความบ่เข้าใจเพราะความโง่นะมันก็เลยเป็นทุกข์ มันมีเรื่องมีราวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ตลอดชีวิต บ่มี ความรู้บ่มีสื่อธรรมะอ่ะนะมาเฮ็ดให้เฮามอง มองแบบนี้ เนี่ยจังว่ามันก็เห็นบ่ อันนี้แหละมันความเห็นเปลี่ยน แก้ไขเจ้าของได้ปรับปรุงเจ้าของได้เปลี่ยนแปลงได้เพราะอาศัยสื่อกระตุ้นให้มีความเห็น ต่าง จากโลกเข้ามาสู่ธรรมมันก็มองในแง่ธรรมะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าปาฏิหาริย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เกิดจากการฟังธรรมมันก็เปลี่ยนความเห็นเจ้าของความคิดเจ้าของ ที่สิหาความสุขกับรูปเสียงกลิ่นรส แต่ก็อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรส โดยปราศจากความรู้สึก เข้าใจนะ อาศัยเขา อยู่กุฏิอยู่ ตามเหตุตามปัจจัย บ่ได้ดิ้นรน ตามมีตามได้ยังเป็นพระสบาย ยังเป็นโยมนี่ผัดยังดิ้นรนได้เหมือนว่าต้องแสวงหา เป็นชาวนานี่ก็หามองโยมองเศร้าหาอยู่แนวกิน เนี่ยมันก็เป็นไปในทางทำกรรม มันต้องมีครอบครัวมันมีครอบครัวแน่นอนมันต้องรับผิดชอบแบบนี้แหละ นี่นี่จากการทำกรรมบ่ได้แต่ว่าทางทางโลกเนี่ย การกระทำเนี่ยอยู่ในศีลในธรรมก็ยากเห็นปะ จังว่าเยอะพ้นทุกข์เยอะออกจากกิเลสตัณหาก็ออกบวช หนทางที่ดีที่สุดเนี่ยเพื่อบ่มีภาระบ่มีครอบครัวเนี่ย เหมาะ แต่ก็ยากว่าละ มันบ่ได้ยากอย่างยากมันใจเจ้าของมันกิเลสตัณหา มันบ่เห็นประโยชน์ของการออกบวช ของการปฏิบัติธรรม ปานญาณส่วนมากญาณเห็นบ่ ญาณศีลญาณธรรม ญาณบวชมิญาณปฏิบัติบ่ได้แล้วญาณตกนรก <laughs> มุมมองของโลกโอ้เนี่ย สิมองเนี่ยได้สิศรัทธาเนี่ยได้แม่นบ่มันจังเจ อย่าบวชกันเยอะ เยอะออกบวชเยอะปฏิบัติธรรมเด้ หาได้ยะ เศรษฐีก็หาได้ยะอย่าว่าแต่เศรษฐีเลยเจ้าของ คนจนๆอยู่ในนี่โหบ่มีลูกบ่มีก็ยังบ่จะบวช ว่าบ่มีศรัทธาบ่มีปัญญาคือว่าล่ะ ถ้ามีศรัทธาและรวยส่ำใดกูก็บ่สนและทรัพย์สมบัติภายนอก กษัตริย์มหาราชาสมัยครั้งพุทธกาลเห็นบ่ มหากัสสปะรวยเป็น แปดสิบโกฏลูกชายเศรษฐีลูกสาวเศรษฐีคือกัน แต่งงานมาอยู่น้ำเดียวเขาเจ้าบ่นอนน้ำเดียวเขาเจ้าถือศีล พอได้รู้ว่าพุทธเจ้า อุบัติขึ้นในโลก ฟ้าวอบวชเห็นปะ หูซองฟังแต่เสียงธรรมะอะไรหูซองเพิ่งแต่ว่า มีผู้มาบอกความจริงเขาแล้ว อันนี้เฮายังได้ยินเสียงเทศเสียงธรรมแล้ว หมุน เพิ่งฟังวิทยุไปหมุนกายปึ๊ดปึ๊ดไป พอได้ยินเสียงเพลงเสียงหมอลำก็ยดยดยดได้ฟังอันนี้ อืมเห็นปะ หาเสียบแล้วว่าเห็นเบ้อ เสียบเสียงเสียบรูปเสียบกลิ่น เนาะ นี่แหละบ่ฮู้ตัวได้ว่าเจ้าของหลงว่าเจ้าของทุกข์ เพราะหยังว่ามีการมาพิจารณาเนี่ยละเห็น ว่าหลงมกมุ่นอยู่ พระเจ้าพระสงฆ์เทศน์ให้ฟังก็บ่เงี่ยหูฟัง ฟังแล้วก็โอ้ จักเว้าหยังเห็นบ่ไม่ได้เข้าหูไม่ได้เข้าอกเข้าใจคือว่าล่ะ เลย บ่เห็นทุกข์บ่เห็นว่าเจ้าของหลง มีแต่หลงว่าเจ้าของรู้เจ้าของฉลาด มีแต่คนทุกข์คนยากแล้วไปบวชคนบ่มีปัญญา บางเทื่อมันก็เมียนอยู่ดอก คนพระบางรูปเข้ามาก็บ่รู้เรื่องธรรมะ ก็บ่ได้ปฏิบัติคือว่าแหละมันก็เมียนความเขาคือก็มีคือกันนั่นแหละแต่ผู้รู้ผู้ปฏิบัติก็มี ผู้เอาจริงเอาจังกับการดับทุกข์ครูบาอาจารย์เพิ่น พระกรรมฐานเพิ่นน่ะ แต่ว่าบางเทื่อเคียงคัดลายก็ลงไปก็มีเห็นบ่ <laughs> นี่แหละจังหวัดสำคัญอยู่เนี่ย แนวศรัทธาก็บ่ได้ประกอบด้วยปัญญามันก็ ไปสุดโต่งได้นะเฮ็ดหลงได้คือกันเด้ แนวทางปฏิบัติ ตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็ได้ จังว่ามันมันต้องเรียนรู้ให้เข้าใจเน้นสัมมาทิฏฐิที่ครูบาอาจารย์เทศน์ให้เราฟัง นั้นเราเกิดสัมมาทิฏฐิเราก็ปฏิบัติได้ตลอด มีแต่การเรียนรู้เจ้าของเบื้องเจ้าของบ่ยุ่งกับไผละ กายเดียวจิตเดียวโลกนี้นะ บ่มีไผซอยเฮาได้ดอก อาศัยซื่อธรรมะครูบาอาจารย์เนี่ยเอามาเป็นคู่ชีวิตเอาธรรมะนี่เป็นคู่ชีวิต แนบชิดกับธรรม ตายไปกับธรรมะ ตายเพราะธรรมดีกว่าช้ำเพราะเธอ <laughs> นี่มันตายเพราะเธอเพราะเธอคืออย่างเธอคือกิเลส ยอมตาย เพราะกิเลสคนคนส่วนมากตายย้อนกิเลสนั่นแหละ เกิดมานี่ก็ย้อนกิเลสกิเลสหมายถึงตัวตน ยังมีตัวตนเหมือนกันนั่นแหละมีกิเลสมีความหลงในรูปเสียงกลิ่นรส ถ้าตายด้วยธรรมแล้วบ่ มันสิละความยึดมั่นตัวตนนะนะยอมตายยอมมอบกายถวายชีวิต นี่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันก็คือมีจิตมุ่งไปในทางที่ว่าจะเจริญสตินั่นแหละแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องนั่นแหละ อย่างว่ามอบกายก็หมายถึงการศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจนี่แหละพื้นฐาน นี่อย่างสิมันสิก่อให้เราเกิดประโยชน์ เราก็ต้องมาเรียนรู้ก่อนมันจะสิมีความพอใจในการเรียนรู้แม่นบ่ เห็นว่ามันมีประโยชน์มีสาระ สาระที่ว่าเฮ็ดให้เฮาเนี่ย รู้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจในสังขารนั่นแหละเพราะว่าเว้าถึงธรรมะ แต่ว่าสาระในโลกเนี่ยการ ได้เงินมาเสียกับอันนั้นเสียกับอันนี้เห็นบ่มันไร้สาระมันถือก็ได้ เสียเงินไปกับการกินเหล้าสูบยา กับการเบิ่งการละเล่นน่ะนะเนี่ย จะว่าเป็นอบายมุข ไปดูการละเล่นอันนั้นมันเพลินนะนะเห็นป่ะ เขาแสดงอันนั้นแสดงอันนี้ให้เบิ่งเพลิน คือกามมาละ เบิ่งหนังเบิ่งฟังเพลงนะ เออรูปเสียงกลิ่นรสที่น่าใคร่ฮะล่ะ เจ้าชาย กษัตริย์เขาก็เบิ่งเสพกามมีความสุขเห็นป่ะยัสสะเนี่ยก็คือกัน ลูกชายเศรษฐีเนี่ยพ่อแม่ก็หา นี่คือรู้มีความสุขกันทุกคนแม่นบ่ก็หาแนวดีๆไม่รู้เสพ หาอาหารแซ่บๆมาให้กิน ลงกันนั่นนั่นนั่นแหละว่าโอ้โหธรรมะพุทธเจ้า คิดว่าความสุขในโลกคือการได้อีหยังดังใจ อีหยังเฮ็ดให้บ่ถือใจก็เป็นทุกข์ ฝนตกเลยล่ะมันตกอย่างกระดอกระเดได้ฝน รำคาญเห็นบ่เป็นทุกข์ ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อหลาย เอออันนี้ล่ะสิ่งที่บ่ได้ดังใจนะ มามองในแง่ธรรมะก็พอดีหั่นล่ะ พอดีทุกอย่าง มันเป็นธรรมชาติเขา นี่ล่ะเบิ่งใจเจ้าของได้มาสิหันคบมาเบิ่งใจเจ้าของได้ศึกษาธรรมเนี่ย มันฟ้าวมาเบิ่งใจเจ้าของทันที นี่ล่ะมัน อาศัยธรรมเตือนนะนะเตือนสติ ธรรมะเตือนสติเจ้าของว่าน่ะ มันสิไป โทษอีหยัง นี่มันโง่ได้มันไปโทษอันนั้นโทษอันนี้เนี่ย อืมไปตำหนิคนนั้นไปให้ค่าสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆมันถือตรงอยู่แล้ว เป็นไปตามธรรมของเขาอยู่แล้ว หมามันก็ทำหน้าที่ของหมามันที่มันหลงอยู่แล้วสัตว์โลกผู้มีกิเลสก็ทำหน้าที่ ความหลงของเขาไปเขาก็โกรธกันไปเขาก็ฮักกันไป ค่อยฮักเจ้าหลายค่อยสั่งเจ้าหลายเขาก็แค้นกัน โอ้เป็นธรรมะเออ เห็นบ่เป็นธรรมคือกันได้บุญบาปเป็นธรรมะดีโสเป็นธรรมะอกุศลกรรมกุศลกรรมก็คือ กรรมในฝ่ายดีเป็นธรรม กุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นธรรมไง เป็นธรรมชาติของคนมีกิเลสนะนะเห็นบ่เขาก็ด่าเขาก็โลภเขาก็ โกงเอามันจะได้หลายเด้กูกูมีกิเลสกูก็จะได้ตัว เมื่อจะมาแย่งกู ผู้สาวงาม กูก็แย่งอันนั้นก็มีกิเลสกูก็สิแย่งเอาคือกันกูสิแย่งมึงจีบกูก็จะได้คือกัน นั่นมันน่ะเบิ่งยาอย่างกิเลสแม่นบ่ มันเห็นอยู่ในใจเจ้าของนี่แหละมันบ่ได้เห็น ในใจผู้อื่นคือมันเข้าใจ เออ ตัวทุกข์เหตุของทุกข์คือพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยมันก็เข้าใจสัตว์โลกแหละ หน้าตามันคือเดียวในนี้แหละคน ใจมันต้องการความสุขรูปเสียงกลิ่นรสคือเดียวหมดเนี่ยบ่ มาแต่งงานกันก็ต้องการความสุข มาแต่งไปให้หยังเป็นทุกข์เขาว่าได้เนี่ยบ่ ต้องการกามมาเสพ เนี่ยแหละเห็น เข้าใจอยู่บอกว่าเออ เจ้าของหลงกันอยู่เจ้าของเพลิดเพลินในธรรมชาติของกิเลสตัณหากันอยู่ นั่นที่คือความเพลินไปหลงไปบ่รู้ตัว ว่าเป็นทุกข์ แต่ละคนหลงหลงกันเป็นบ่หลงด้วยธรรมชาติที่มีกิเลสก็ว่าสุขกันเฮ้ยยึดมั่นอุปทานโม่กัน ได้เงินหลายมีความสุขเออไปเอาไปหาเงินหลายๆที่ไหนใดจึงได้เงินหลายมันก็โกงเขาตัวบอกว่า แม่ค้าไปตลาดขายของก่อน อืมโกงตาสังแหละเฮ็ดให้ตาสังมัน อืม เบาๆหนักๆมาสังลงไปมันก็เออได้กิโลนึงให้มันได้จักแปดขีด เออแต่ก็ได้เงินหลายเห็นบ่เลี่ยเหลี่ยมกลโกง มันบอกว่าเพิ่นสลาดได้เห็นบ่แท้จริงทำกรรม เพราะใจเจ้าของมันมีกิเลสจะได้หลาย ไม่ได้เห็นว่าเจ้าของ เออ เป็นผู้มีกิเลสได้ กลับคิดว่าเจ้าของนี่ฉลาดได้ คนมาซื้อนี่โง่สูนี่โง่ถือกูโกงเอา คนโง่ ว่า แท้จริงเจ้าของทำกรรมเห็นบ่ มันเลยเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยเป็นสันดานของสัตว์โลก ที่โลภที่หลง ที่โง่แล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของ ไปเกิดเวียนว่ายตายเกิดอันนี้แหละเพิ่นว่าตายด้วยกิเลสตัณหา ก็มาเกิดมากันมีนิสัย เว้าเห็นบ่ต่างกันคน บ่มีเลยนิสัยในทางธรรมบ่มีอุปนิสัยในทางธรรมเลย บ่มีความสนใจใน วัดวาศาสนาบุญกุศลบ่มีการซอยเหลือแบ่งปันให้ผู้นั้นผู้นี้ มันก็เลยบ่มีใจที่ยินดีเห็นนะ ในความดียินดีในบุญกุศล หมกมุ่นอยู่กิเลสตัณหา ตายไปก็ไปตามกรรมเขา เนี่ยเอาสิเห็นอยู่เห็นบอกคนทั้งหลายโลกนี่นะ ส่วนมากแล้วโอ้ยยื้อแย่งแข่งขันกัน บ่มีศีลมีธรรม แม้แต่ผู้เข้ามาอยู่ในวัด สอนให้เฮ็ดดีนี่ก็มันก็แม่นอยู่ดอกแต่จริยธรรมต่างๆศีลธรรมต่างๆมันก็เป็นเรื่องของโลกสอนให้เฮ็ดดี แต่มันบ่เข้าถึงสัจธรรมนะสัจธรรมคือ ความจริงนะความจริงที่ นี่เฮ็ดให้เราได้รู้ความจริงว่าทุกข์นี่ย้อนหยัง สัจจะอริยสัจเนี่ย ความจริงสี่ประการเนี่ย มันคนบ่ฮู้เห็นบ่ ทุกข์ย้อนว่ามีกิเลสในใจแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสกัน ได้แต่งตัวงามได้เฮ็ดงานดี ได้มียศมีตำแหน่ง ก็ลงกัน เป็นเจ้านายใหญ่โตต้อง ต้องกราบต้องไหว้เพิ่น ให้หน้าให้ตาเพิ่นว่า บ่กราบบ่ไหว้เพิ่นเพิ่นสิหน้าบูดหน้าเบิ่งใส่ได้ ไปโรงเรียนนี่คุณครูก็ต้องกราบไหว้ นักเรียนบ่ไหว้ครูก็ครูก็หน้าเบิ่งใส่มันหลงยศตำแหน่ง เนี่ยพ่อแม่ลูกบ่ฟังก็สูนกูเป็นพ่อเป็นแม่มึงได้ <laughs> ลูกหลานนี่บ่ แล้วมันยึดตัวตนอัตตา ก็บอกก็สอนไปนั่นละมีแม้นว่าบ่ให้สอนแต่ว่า ใจเจ้าของมันมันยึดนะว่ากูนี่คือผู้นั้นกูนี่ เป็นตัวเป็นตนอีหลีนั่นแหละเป็นครูเป็นหมอเป็นพ่อเป็นแม่แม้แต่เป็นพระ โยมเฮ็ดในนั้นเฮ็ดในนี้ผิดหาย ต้องเฮ็ดในถือ ยึดมันในพิธีกรรมยึดมันในการกระทำต่างๆแต่ก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปด้วยบ่ยึดเฮ็ดไปด้วยว่าเออมันเกิดประโยชน์อย่าง เบี่ยงเบียนให้คนนี่ละบาปได้อยู่บ่นะเออให้มาเฮ็ดบุญกุศลจิตใจก็สิ เกิดการคิดไปในแง่ที่เออศรัทธาในความดีนั่นแหละเห็นบ่กระตุ้นเนี่ยได้ให้คน บ่ทำบาปให้ทำดี เมื่อเจ้าทำดีเจ้าก็สิได้ไปพบกับความสุข ก็คือทางสุคติ เจ้าทำโสเจ้าก็ได้ไม่ตายไปได้ไปในทางที่เป็นทุกขติคือตกนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นหมูหมากาไก่ไป ก็สอนเห็นบ่พระพุทธเจ้าก็ให้สอน ในหลักธรรมโลกิยธรรม ศีลธรรมจริยธรรมนั่นแหละ ส่วนมากก็ สอนกันได้อยู่เห็นบ่ทั้งทางโลก องค์กรต่างๆส่งเสริมจริยธรรมกันให้นักเรียนเฮ็ด รู้จักกตัญญูรู้จักทำความดีนั่นแหละกราบไหว้ก็เป็นสิ่งที่ดีทักทาย เขาจากันดีๆนี่แหละมันมีกิเลสเรื่องกิเลสนี่แหละบ่ค่อยเว้ากัน บางคนกัน จนเฒ่าจนแก่ก็ว่ากิเลสอย่างกิเลสแปลว่าอย่างนอกิเลส <laughs> ยังโมโหเรื่องกิเลส ก็คือโลภโกรธหลงนั่นล่ะโลภอีหยังนอโลภอย่างความเย็นใดยังมีอำเภอก็โลภกันทั้งหมดแล้วเพราะว่า มันก็ธรรมดาด้วย เนี่ยก็แม้นธรรมดาของกิเลส แต่เจ้าหูอยู่บอกโลภมันนำมาซึ่งความทุกข์มันเป็นเหตุให้เป็นทุกข์ สมุทัยนั่นล่ะ ตัวนี้ล่ะพุทธเจ้าสอนให้ละละความโลภละความโกรธความหลงมันจังบ่ทุกข์ บ้าบ่ให้เยอะมีเยอะใดมันก็มีแม่นแหละ เถียงได้เห็นบ่ เออบ่ฟัง ฟังธรรมบ่เข้าใจ บ่ให้ละ เนี่ยอย่าได้หลายหลาย ได้ตามที่เฮามีตามเหตุปัจจัยก็อย่าไปแข่งขันกันหลายทำมาหากินกำลังของไปของมัน บ่ยอมนะกิเลสมันบ่ยอม ตัณหานี่มันบ่มีทางเต็ม แม่นอีหลีพุทธเจ้าว่าแม่นเธอต้อง รวยร้อยล้าน พันล้านหมื่นล้านบ่พออืม ยังจนอยู่นี่แหละนี่แหละความจนคือความหิวในใจ ไม่อย่าไปมองว่าเออความจนคือ บ่มีกินบ้า ความจนเนี่ยเขาอิ่มเขาบ่หิวอ่ะนะนั่นแหละความรวย คนจนผู้ยิ่งใหญ่ก็คือความรวยใน คือมันอิ่มในใจนี่พระนี่แหละจนที่สุดเพิ่นบ่เอาอย่างนี้แหละเพิ่นบ่มีอย่างบ่มีทรัพย์สมบัติอย่าง นี่ก็คือความรวยของพระอริยะ ความรวยทั้งโลกก็คือการมีหั่นมีนี่แม่นบ่ มีที่ทางหลายๆจักร้อยหลายพันหลาย มีรถหลายคัน มีสมบัติเงินทองหลายที่เพิ่นเว้าหั่นล่ะมีเงินฝากธนาคารเป็น หมื่นล้านแสนล้านไป เพิ่นก็ว่า นี่ล่ะรวยแท้จริงมันไม่ได้รวยใจมันหิวอยู่ พระเจ้าจังว่าความรวยเบื้องที่ใจ ใจมันหิวมันก็จนใจมันอิ่มมันก็รวย คือพอใจนั่นแหละ มันอิ่มเห็นป่ะ อยู่ซื่อๆอยู่บ่ได้หลงในรูปเสียงกลิ่นรส บ่ได้ต้องการอย่างสมบัติในโลก แต่มีมากกันนั่นแหละมีหลายเพิ่นก็บ่ได้ ว่าเจ้าของรวยคือครูบาอาจารย์ที่ว่า ญาติโยมถวายปัจจัยมาเห็นบ่ให้รับเงินมาเนี่ยนี่ละมันก็เอาเอามาสงเคราะห์ ซอยเหลือสังคม มูลนิธิต่างๆที่เป็นประโยชน์องค์กรต่างๆในโลก ขาดแคลนอย่างแม่นบ่ สถานพินิจคนพิการต่างๆมันก็สงเคราะห์ ส่งเสริมโรงเรียนให้นักเรียน ให้คนยากจนได้เรียนหนังสือ ให้สังคมอยู่อย่าง สุขสบายเกิดความสันติกันมีความเท่าเทียมกัน บริหารบ้านเมืองในใด ครูบาอาจารย์เพิ่นหูเห็นบ่มาสงเคราะห์กัน ในด้านร่างกายในด้านความรู้ รวมทั้งการเผยแผ่ธรรมะ ตรงนี้ก็สำคัญ ธรรมะในระดับโลกิยะเนี่ยระดับโลกุตระธรรมเนี่ย มันก็มีระดับจิตต่างกันความรู้ต่างกัน เนี่ยจังว่าเฮาก็มา พิจารณาเบิ่งในแง่ของธรรมะ เนี่ยไปดิ้นรนที่จะรวยคือเข่าหลายมันรวยมัน บ่รักษาใจเจ้าของให้มันรวยมันก็ทุกข์คือเก่า มันมีตัณหาในใจเนี่ย ความรวยแท้จริงคือรวยในศีลในธรรม มีอย่างก็รวยก็อิ่มนะเออเอามากินอย่างก็ พอดี บ่ได้หิว บ่หิวทั้งตาบ่หิวทั้งหูนะสัมผัสอย่างก็ ศึกษาธรรมมาละคำว่าบ่หิวก็เกิดดับเกิดดับ นี่มันมีได้คนมีกิเลสตัณหาเนี่ย แม้แต่รวยก็ต้อง เปรียบเทียบเห็นบ่ ต้องเฮ็ดกินอาหารร้านหรูๆเขาบ่กินได้อาหารข้างทาง ต้องมี จานละหมื่นจานละแสนก็มีได้อาหารคนรวยครับ เสื้อสูทเสื้อผ้าก็เป็นตัวละหมื่นตัวละแสน เอามาห่มกายหนาวๆคือกันเมื่อนั่นล่ะเห็นบ่ นั่นแหละจิตใจมันหมกมุ่นอยู่กับกามมันก็ยึด เพราะผมมีสื่อมาให้เกิดการพิจารณา จังว่าด็อกเตอร์ปอซี่เห็นบ่ถ้ามีความโกรธมันก็โง่คือกันนั่นแหละ เห็นบ่ความโง่นะเพิ่นหมายถึงอุปทาน เพิ่นหมายถึงตัวกู ความเป็นกู ที่บ่พอใจ หมู่ศึกษาธรรม คิดว่าด็อกเตอร์เนี่ย คือผู้มีผู้มีความรู้ในทางโลกเนาะ ตามสาขานั้นสาขานี้ฮะล่ะ หลักการต่างๆเป็นผู้มีความรู้เลยยกย่องเป็นเป็นด็อกเตอร์ความรู้ในนั้นในนี้ บางคนก็ว่า มีความรู้หลายกว่าพ่อก็แม่จบปริญญาตรีพ่อแม่นี่จบป สี่แม่นี่โง่ กูเป็นลูกนี่กูสลาดเพิ่นบอกว่าได้ อันนี้มันยึดมันถือมันตัวกูเห็นบ่ลงเพลินไปว่าเจ้าของฉลาดฉลาดเนี่ยได้คือยังให้ยังทุกข์ ทุกข์กับลูกทุกข์กับผัวอยู่ จบสูงมันสวยอย่างใดสัก ความรู้ทางโลก มันไม่ได้เห็นให้เจ้าของนี่พ้นทุกข์ได้ ความรู้ทางธรรมนี่เจ้าของนี่รวยได้แล้วก็สุขได้ รวยจนบ่บ่มีไผรวยนั่นล่ะมันอิ่มแหละเออมันรวยบ่มีวันพอนะทางโลก รวยแสนล้านหมื่นล้านก็ต้องการรวยที่สุดในหมู่